ฮัลโหล เรื่องเดิมยังไม่จบเลยค่ะลูก เฮ้อเริ่มเรื่องใหม่อีกละ เหนื่อยใจกับตัวเอง มันอยากอ่านเฉยๆแหละ ไม่มีอะไร <sighs> ก็เปิดตัวแป๊บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คือลงคลิปสองวันติดหรือปะ น่าจะใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ เอ้ย ก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปตอนหนูเล่น Roblox แล้วก็มาแบบพูดคุยที่ไม่ใช่พูดคุย หนูก็แค่เล่าประสบการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ทั้งแต่ช่างมันวันนี้เรามาอ่านเรื่องสวรรค์ประทานพร มันจะประทานพรยังไง ไหนไปดูสิ ตำนานตามตำนานเมื่อแปดร้อยปีก่อน มีเมืองโบราณในที่ราบตอนกลางมีนามว่าเซียนเลอร์ ดินแดนนี้มีสมบัติที่ล้ำค่าสี่ประการ หญิงงาม เสียงดนตรี สมบัติ และองค์รัชทายาทอันเลื่องลือ องค์รัชทายาทเซี่ยเหลียน ทรงรักดินแดนทั้งหมดที่อยู่ภายใต้สวรรค์และพระองค์ยังเป็นองค์รัชทายาทที่มากความสามารถอีกด้วย เขาได้ผ่านการทดสอบจากสวรรค์และยังบรรลุความเป็นอมตะเพียงแค่อายุ สิบเจ็ด ปี อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชะตากรรมหรือโชคร้ายของเขา องค์รัชทายาทเซี่ยหลินนั้นได้ถูกเนรเทศลงจากสวรรค์ในสามปีต่อมา และเมื่อสวรรค์ได้รับรู้ถึงการสำนึกผิดเซี่ยเหลียงก็ได้กลับขึ้นไปอีกครั้ง เคร่ง แต่โชคไม่ดีที่การเสด็จขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองของเขานั้น เหมือนกับโชคชะตาจะเล่นตลก ในขณะที่เซี่ยเหลียนนั้นได้ปะทะกับเทพสงคราม เขานั้นได้ถูกเนรเทศอีกครั้ง ก่อนที่ก้านธูปจะมอดหมดเสียอีก หน่วยเทพทั้งหลายบนสวรรค์ต่างระแวงในเรื่องนี้ แต่เซี่ยเหลียนหาสนใจเรื่องนี้ ทั้งยังไม่สนใจในการฝึกตนในทางที่ผิด แต่เซี่ยเหลียนกลับใช้ชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์ เขานั้นมีความสามารถทางด้านศิลปะไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือร้องเพลงตามท้องถนน และเขาก็ยังเข็นเกวียนและเก็บขยะเนื่องจากความยากลำบากในชีวิตของเขา เป็นเหตุ เป็นเหตุให้องค์รัชทายาทเซี่ยหลิง เซี่ยเหลียนถูกดูถูกในทั้งสามอาณาจักร องครักษ์ที่เคยรับใช้เซี่ยเหลียนมาก่อนที่เขาจะบรรลุความเป็นอมตะต่างก็พากันเลื่อนตำแหน่งเป็นเทพตามภูมิภาค เฟิงฉิน มู่ฉิง และองค์รัชทายาททั้งสองที่เคยรับใช้นั้น บัดนี้ได้ถูกลืมสิ้นจากโลกแล้ว แต่อย่างไรทั้งสามอาณาจักรก็ไม่สามารถหัวเราะเมื่อตอนที่ เปรี้ยง องค์รัชทายาทนั้นได้ขึ้นสวรรค์อีกครั้ง ตูม โอ้ จบแล้วเหรอศูนย์ หนูอ่านเล่นๆเนาะอาจจะอ่านไม่จบ รวมถึงเรื่องจากศัตรูสู่ทาสรับใช้ด้วย เนาะเคร สวรรค์ <coughs> ขอแสดงความยินดีด้วยฝ่าบาท ภายในหกสิบปีที่ผ่านมา ท่านเป็นลำดับหนึ่งในการถูกเนรเทศจากสวรรค์ไปยังดินแดนมนุษย์ เจินจู เฉินเจินเฉินเฉินจูเฉินจูเจินจู เออ นั่นแหละช่างมันเถอะ เจินจูคำลงท้ายความเคารพต่อเทพเจ้า เทพวรรณกรรมองค์แรกแห่งสวรรค์ หลิงเหวิน เจินจู ขอเรียกหลิงเหวินเด้อล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแหละนะ แต่แต่ลำดับหนึ่งตลอดหกสิบปีนี้ ใช่ค่ะ การจัดลำดับนี้จัดขึ้นเพื่อท่านเป็นพิเศษเพราะ ดูนั่นสิ ท่านขึ้นมายังสวรรค์ ไม่เพียงแต่ทำลายพระราชวังทองคำของเหล่าขุนนางด้วยสวรรค์ด้วยแผ่นดินไหวนั้น แต่ท่านยังทำระฆังตกมาใส่พลชวนพลซวนเจิ้น แต่ยังโชคดีที่นายพลซวนเจิ้นเป็นเทพสงคราม เขาจึงสับระฆังนั่นให้แบ่งเป็นสองท่อนได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไร ตอนนี้ข้าได้ทำขุนนางสวรรค์หลายคนขุ่นเคืองทันทีที่ข้าขึ้นสวรรค์อีกรอบสินะ ข้าจะชดเชยมันอย่างไร นั่นมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ด้วยแปดล้านแปดแสน ด้วยแปดจุดแปดล้านแต้มบุญ ก็คือแปดล้านแปดแสนแต้มบุญ แน่นอนว่าท่านไม่สามารถชดเชยได้แม้แต่หนึ่งในสิบ ยากะยาการ ข้าจะอธิบายอย่างไรดี ต่อให้ ต่อให้หนึ่งหมื่นข้าก็ไม่สามารถชดเชยให้ได้ บอกหน่อยสิ ข้าสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่ากังวลไปเลย มันจะต้องไม่เป็นไป มันจะต้องไปเป็นไร มันจะต้องไม่เป็นไรน่าจะถูกแล้ว เขาน่าจะเขียนผิด ตอนนี้องค์จักรพรรดิต้องการความช่วยเหลือ บางอย่าง ท่านจะรับหรือไม่ มันคืออะไร เมื่อเร็วๆนี้ได้มีกลุ่มผู้ศรัทธาสวดอธิษฐานกันมาอย่างมากมายในทางตอนเหนือเกี่ยวกับผีเจ้าบ่าว แต่ตอนนี้องค์จักรพรรดิไม่สามารถจัดการกับภาคเหนือได้ ในตอนนี้หากท่านต้องการรับงานนี้ แต้มบุญทั้งหมดจะตกเป็นของท่าน เกี่ยวกับนี่ ถ้าอย่างนั้นขอบคุณมาก ข้าจะใช้การติดต่อสื่อสารเพื่อหาขุนนางสวรรค์มาช่วยท่าน การติดต่อสื่อสาร จัดขึ้นเพื่อให้ขุนนางสวรรค์ได้ใช้ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณ ใช้สื่อสารกัน ก็คือการโทรจิตเด้อล่ะ ทุกคนตอนนี้องค์จักรพรรดิต้องการคนไปช่วยทางเหนือตอนนี้มีใครสามารถช่วยได้บ้าง จักรพรรดิตอนนี้ไม่ได้อยู่ทางเหนือนี่ นี่คงเป็น องค์รัชทายาทสินะ ซวนเจิ้นดูเหมือนว่าตอนนี้ท่านจะพักผ่อนอยู่ในขณะที่กำลังวุ่นวาย ตอนนี้ข้าได้รับบาดเจ็บอยู่ จากตอนที่ข้าสับระฆังนั่นนั่นเป็นสองท่อนข้ากำลังพักฟื้น บอกมานะว่าใครเป็นคนทำลายวังทองของข้า ฮ่าฮ่า เจ้าทำใช่ไหม เจ้ารอรออยู่นั่นแหละ อย่ามากล่าวหากันนะ แล้วเจ้าหัวเราะอะไรเป็นบ้าหรือไง แค่คำพูดของเจ้าก็ตลกแล้ว คนที่ทำลายวังทองของเจ้าก็อยู่ที่นี่แล้วไง ลองถามเจ้าตัวดูสิ แอม ข้าเองแหละ ขอโทษด้วยนะ ถ้าเซินเจิ้นไม่พูดอะไร เราก็เราคงจะหาได้สักคน หากเป็นการช่วยเหลือองค์จักรพรรดิ มันคงเป็นไปได้โดยง่าย แต่เมื่อพวกเขารู้ว่าเป็นข้า พวกเขาต้องโวยวายเป็นแน่
แต่ข้าเคยชินแล้วแหละที่จะทำคนเดียว ช่างมันเถอะ ขอบคุณท่านมาก ๆ แต่คงต้องขอลาก่อน
ถ้าอย่างนั้นขออวยพรให้ท่านเดินทางปลอดภัย ขอให้สวรรค์ประทานพร ไม่มีเส้นทางใดผูกมัด Good job. <laughs> Good job. เฮ้ย หนูชอบนี่มากเลย ก็สำหรับวันนี้มาเปิดเรื่องใหม่แต่ว่า อืม นั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบายนะ ดูกันด้วย ช่วงนี้จากศัตรูสู่ทาสรับใช้ไม่ค่อยมีคนดูเลย ถ้าอยากให้ดูจากศัตรูสู่ทาสรับใช้ก็คอมเมนต์ด้วย แกกดชอบอย่างเดียวแล้วแกไม่คอมเมนต์แล้วฉันจะรู้ได้ไงคะ ลูกสาว บ๊ายบาย ติดตามกันเยอะๆด้วย จะได้มีกำลังใจ บาย